กะพรุนเป็นที่เรียบร้อยผมนี่ก็จะอยู่ในหนองน้ำเน่างี้นะผมเรียกว่าหนองน้ำนั้นแล้วก็กระโดดลงน้ำไปเลยผู้ชมนี่แล้วเราก็กด อะไรเนี่ยกดลงดำไปใต้น้ำนะเราก็จะมองเห็นแมงกะพรุนเลยเห็นไหมไอตัวสีส้มนั่นก็คือแมงกะพรุนเฮ้ยจมน้ำจมน้ำจมน้ำ <laughs> เราลืมกดวานผู้ชมเลยจมน้ำเลยมีท่าทางการจมได้เห็นปะแล้วเราก็กด M เพื่อเก็บแมงกะพรุนเลยผมกด M ไปแล้วครับนี่อ้าวตรงนี้มีคนเก็บไปแล้วนะครับน้องๆเราก็ต้องวิ่งเก็บตรงนี้นะไปนี่ผมก็จะมีท่าทางในการเก็บแมงกะพรุนก็เหมือนเก็บฟัก โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้วก็ช่อง Nano X2 ครับผมแล้วมันก็จะพามารีวิวเซิร์ฟ Los Angeles City ครับผมนี่แล้วตอนนี้เราก็มาถึงจุดเกิดเด็กใหม่ของเขาเป็นที่เรียบร้อยพวกนี้เรามารีวิวเซิร์ฟนี้เป็น part ที่2แล้วนะครับน้อนๆสำหรับใครที่เข้ามาใหม่สามารถมารับของขวัญเด็กใหม่ตัวนี้ได้นะแล้วก็สามารถไปรับกาชาปองฟรีๆได้จากแอดมิน5ลูกนะแต่ว่าเรารับของเด็กใหม่ไปแล้วชมนี่อันนี้เป็น part ที่2ของเรานะ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้านะผมแล้วก็ทับ BY เลยเหมือนก็ว่า EP ที่1ผมรีวิวแล้วนะก็จะมีพิซซ่าน้ำเปล่าเลือดแต่ไม้ถังน้ำมันไก่ทอดแล้วก็ผ้าห่อศพแล้วก็ใบประกันอาวุธนะถ้าใครมีอาวุธแล้วตายแล้วหมอไม่ได้ชุบก็นั่นแหละอาวุธจะหายผมนี่ก็จะเป็นร้านเปลี่ยน skin นะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ นี่ก็จะสามารถร้านขายหมวกกันน็อกคุณผู้ชมก็จะมีหมวกกันน็อกละสีแดงสีม่วงสีน้ำเงินราคาก็จะแตกต่างกันออกไปผมอย่างเส้นสีน้ำเงินนี่จะ2,000ผมสีม่วงจะ1,800แล้วก็สีแดงนี่จะ1,500ก็ถูกๆเลยผมป่ะก็จะมีรถเด็กใหม่ให้ใช้ฟรีก็จะมีทั้งรถ4ประตูแล้วก็รถอีป๊อปนะครับนอนๆอันนี้ก็จะน่าจะเป็นรถกระลาดที่เขาเรียกกันไว้นะแต่ไม่ใช่รถของผมนะผมยังไม่มีรถส่วนตัวเลยผมต้องฟาร์มเงินแล้วก็ไปซื้อนะครับนอนๆ ป่ะตอนนี้เราไปตั้งอยู่ในตัว6,700นะเดี๋ยวเรามารีวิวเมนูกระเป๋าของเขาดีกว่าว่าในเมนูกระเป๋าของเขาจะมีอะไรกันบ้างผมกดวายไปเลยครับ อันแรกก็จะเป็น status ตัวละครก็สามารถดูได้ทางซ้ายมือบนนะตอนนี้เรา on มา15ชั่วโมงแล้วนะนี่ก็จะเป็นกระเป๋าแล้วผมก็จะมีมือถือพิซซ่าน้ำเปล่าผมแล้วก็หอยนี่ หอยปลาดาวเนื้อวัวเนื้อไก่แล้วก็อะไรดาแดงเนี่ยผมไปทำมาจาก EP ที่1นะทั้งหมดเลยนะครับน้อนๆอันนี้ก็จะเป็นระบบ GPS ก็บอกสถานที่เราไปงานถูกกฎหมายแล้วก็งานผิดกฎหมายนะสถานที่เราไปเขาจะบอกพวกอะไรนะร้านเป็นเสื้อผ้าจุดขับรถบ้าน donate บ้าน donate ที่อาบน้ำที่ AFK ตลาดกลางจุดเกิดธนาคารผับใบอนุญาตที่สอบอนุญาตใบขับขี่แล้วก็คาสิโนแล้วก็ที่ทำงานนายกแล้วก็บ้าน และบ้าน donate เหรอเดี๋ยวเราต้องไปดูนะ เราจะพาไปดูนะบ้าน donate เป็นยังไงวะผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน งานถูกกฎหมายเขาจะบอกงานเก็บหอยเก็บปลาดาว ฆ่าไก่ฆ่าวัวเก็บแอปเปิลตกปลาตัดไม้งานเก็บฟักทองแล้วก็ที่จุดแพ็คฟักทองด้วยนะผู้ชมเดี๋ยวก็งานเก็บแมงกะพรุนแล้วก็งานขุดเหมืองนะแล้วเราจะพาไปทำงานเก็บอะไรนะฟักทองนะท่านผู้ชมวันนี้เดี๋ยวรอติดตามชมกันแล้วผม งานผิดกฎหมายนะหรอเขาก็จะบอกพวกงานอะไรเนี่ยเขาจะบอกแค่จุดขายกัญชาจุดขายโคเคนแล้วก็จุดตกปูนจุดแพ็คกับจุดจกจะไอจุดแพ็คกับจุดทำจะไม่บอกนะต้องไปหาเองนะของ donate ก็จะมีกาชาปอง VIP ซื้อเงินเขียวละ1เท่าไหร่หนึ่ง coin ต่อ500 บาทผมแล้วก็ boombox ก็คือลำโพงนะครับนั้นๆอันนี้ก็คือกดออกเหมือนกันนะอันนี้ก็จะเป็น ID แล้วก็ชื่อเรานะครับผมแล้วก็ skin ที่เราใส่อยู่นะเท่ๆอย่างนี้เลยป่ะ แต่เราไปหางานทำดีกว่าว่าจะมีงานอะไรที่น่าทำและน่าสนใจกันบ้างครับผมไป go go แล้วตอนนี้ผมก็มาถึงสถานที่ทำงานเก็บฟักทองเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวผมขอแล้วเราก็วิ่งมาตรงฟักทองเลยท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็กด M เพื่อเก็บไปเลยผมกด M ไปแล้วครับไปก็จะมีท่าทางในการเก็บฟักทองก็ประมาณนี้ผมก็จะมีแท็กรอแท็กดาวเป็นอะไรนะสีอะไรสีชมพูนะผู้ชมวิ่งบอกเปอร์เซ็นต์อยู่นะเก็บค่อนข้างไวกันเลยทีเดียวนะครับตอนนั้นดูเด็โคตรไวอ่ะ นี่ทำหนึ่งครั้งก็จะได้อะไรอ๋อกระเป๋าเต็ม <laughs> ขออนุญาตทิ้งของก่อนนะครับผมขออนุญาตทิ้งเป็นทางด้านของปลาดาว3ตัวนะครับ จะทิ้งหรือว่าสามารถให้เพื่อนก็ได้นะแต่ผมขออนุญาตทิ้งก่อนเพราะผมอยู่คนเดียวนะผู้ชม <laughs> ทิ้งให้หมดเลยละกันไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะนี่ หอยด้วยทิ้งหอยด้วย หอย อีหอยอีคือทิ้งให้หมดเลยละกันขอทำงานเราจะเริ่มทำงานใหม่หมดเลยนะ เนื้อวัวมี2อันทิ้งเลยละกัน บ่ายแล้วเราก็กด M มาทำไปเลยครับไป นี่เราก็กำลังทำการอยู่ก็จะมีท่าทางในทำก็ประมาณนี้ง่ายๆชิวๆเลยนะดูดิตัวละครนี้โคตรเท่ท่านผู้ชมนี่สำหรับถ้า ครบ 1,500 sub ผมจะแจกเป็นตัวเกมของผมนะผมมีตั้งหลายตัวเกมเลยไปทำหนึ่งครั้งก็จะได้รับฟักทองมา1ลูกผมแล้วก็ได้รับ EXP 25 บวกเฮ้ยได้ EXP โคตรเยอะงานเก็บฟักทองอ่ะแล้วเราเก็บสักประมาณ3ลูกท่านผู้ชมแล้วก็เราจะพาไปแพ็คด้วยนะครับนั้นๆเราเก็บให้ครบ3ลูกกันเลยละกัน <laughs> โคตรเท่ ไปตอนนี้คนออนในเซิร์ฟก็3คนนะท่านผู้ชมดูเดมีตำรวจด้วยนะคนนี้ตำรวจนะเนี่ยตำรวจ นี่ก็จะเป็นผู้เล่นปกติ2คนนะผมก็เป็นผู้เล่นสำหรับใครที่อยากเป็นหน่วยงานรัฐก็มาสมัครสามารถมาสมัครได้นะท่านผู้ชมไป ตอนนี้เราก็ได้รับฟักทองมาเป็นจำนวน3ลูกเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมแล้วเราไปเจอกันที่จุดแพ็คกันเลยแล้วกันครับผมไปตอนนี้เราก็สถานที่แพ็คฟักทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเราก็สามารถเปิดใน
เคครับผม
GPS แล้วก็เข้ามาที่งานถูกกฎหมายก็จะอยู่ด้านล่างงานเก็บฟักทองตรงนี้แล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้เพื่อแพ็คผมกด M ไปแล้วครับไป นี่ตอนนี้เราก็กำลังทำการแพ็คฟักทองอยู่มาดูกันว่าเราจะได้มากี่แพ็คนะผู้ชมเรามีอยู่แค่3ลูกเองน่าจะได้แค่แพ็คเดียวหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผู้ชม ก็ต้องรอชม <laughs> ตื้อดืดไปแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมเราต้องมีฟักทองขึ้น3ชิ้นขึ้นไปเราถึงสามารถแพ็คได้ผมดูดิเราก็จะได้ฟักทองแพ็คมา1ชิ้นเราก็สามารถนำไปขายที่ตลาดก็ได้หรือว่าขายกับคนในเซิร์ฟก็ได้แล้วแต่เราแล้ว นั่นนะครับท่านผู้ชมไปแล้วเราก็มาเจอกันที่จุดสถานที่จุดทำงานจุดต่อไปเลยครับนั้นแล้วตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ทำงานเก็บแมงกะพรุนเป็นที่เรียบร้อยผมนี่ก็จะอยู่ในหนองน้ำเน่างี้นะผมเรียกว่าหนองน้ำนั้นแล้วเราก็กระโดดลงน้ำไปเลยท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็กด อะไรเนี่ยกดลงดำไปใต้น้ำนะเราก็จะมองเห็นแมงกะพรุนเลยเห็นไหมไอตัวสีส้มนั่นก็คือแมงกะพรุนเฮ้ยจมน้ำจมน้ำจมน้ำ <laughs> เราลืมกดวานผู้ชมเลยจมน้ำเลยมีท่าทางการจมได้เห็นปะแล้วเราก็กด M เพื่อเก็บแมงกะพรุนเลยผมกด M ไปแล้วครับนี่อ้าวตรงนี้มีคนเก็บไปแล้วนะครับน้องๆเราก็ต้องวิ่งเก็บตรงนี้นะไปนี่ผมก็จะมีท่าทางในการเก็บแมงกะพรุนก็เหมือนเก็บฟักทองนั่นแหละท่านผู้ชมดูง่ายๆชิวๆไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากมายนะท่านผู้ชมดูดิ โคตรเท่โคตรเฟี้ยวโคตรจ้าบโคตรก๊อตโคตรตึง เซิร์ฟ Los Angeles นะครับผมทำหนึ่งครั้งก็จะได้แมงกะพรุนบวก1มาแล้วเราก็ได้อะไรเนี่ยได้ EP บวกเท่าไหร่ผมไม่รู้เราไม่สามารถทำอยู่จุดเดิมๆได้ผมเราก็จึงจะไม่สามารถใช้ auto click ช่วยในการทำได้ครับผม เราต้องว่ายไปเรื่อยๆคุณผู้ชมเนี่ยว่ายเหมือนผมนะไปเรื่อยๆนะ นี่โหดูจุดโคตรเยอะเนี่ยดูดิเต็มไปหมดเลยอะแต่ไอ้ตรงที่เกาะอยู่เยอะๆนี่จะเก็บไม่ได้นะก็ต้องอยู่แบบจุดแรกๆอย่างเงี้ยถึงสามารถเก็บได้นะครับ แต่เราเก็บสัก3ตัวเราก็สามารถนำไปขายแล้วเราไม่ต้องเสียเวลาไปแพ็คด้วยนะผู้ชมนั้นๆ <laughs> ดูเด่นหรือว่าเราจะไปขายกับคนในเซิร์ฟก็ได้นะผมทับทวิตหรือว่า ทับทวิตแล้วก็ใส่เบอร์โทรได้เลยนะเผื่อมีคนสนใจนะครับน้องๆนี่รูปทำงานเก็บแมงกะพรุนก็มีคร่าวๆก็เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวเราเอาไว้ค่อยไปขายท้ายคลิปให้ดูชมไปแล้วเราไปเจอกันที่จุดสถานที่จุดทำงานจุดต่อไปเลยครับผมตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ทำงานขุดเหมืองเป็นที่เรียบร้อยนะผู้ชมนี่ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะนี่ก็จะมีปากทางเข้าอยู่ทางนี้นะผู้ชมไปแล้วเราก็วิ่งเข้าไปข้างในเลยแล้วกันนะครับนอนๆไปนี่ก็เราก็วิ่งขึ้นมาตรงนี้กด M ไปขุดแร่เลย นี่ก็จะมีรูปเสียมลอยอยู่นะกด M เลยครับนี่ ก็จะมีท่าทางในการขุดแร่ก็ประมาณนะหลอดแท็กดาวก็จะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นะครับน้องๆนี่ก็จะขึ้นเป็นทับที่ขึ้นจะขึ้นทีละ5นะค่อนข้างไวกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับดูปะไวหรือช้ากว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผู้ชมน่าจะเท่าๆกันละมั้งผมก็ไม่รู้อะแต่ขุดแร่เหมือนจะไวกว่านะดูดิ นี่ดูดิโคตรเท่อะฟึบ ฟึบ85แล้วแป๊บเดียวอะ <laughs> ดูดิทำระบบออกมาค่อนข้างดีพอสมควรอะนี่ทำหนึ่งครั้งก็จะได้ EP ต่อการทำหนึ่งครั้งนะ20ผมแล้วเราก็ได้เป็นแร่หินเกลือนะครั้งแรกนะเราสามารถใช้ auto click ช่วยในการทำก็ได้ดูดิโคตรดีอะอันเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องวิ่งไปจุดอื่นๆแหละจะมีทั้งหมด 1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุด 5 จุด 6 จุด 7 จุดนะท่านผู้ชมสามารถทำได้7คนนะ หรือว่าน่าจะต้องแย่งกันทำนะท่านผู้ชมถ้าไม่แย่งกันทำก็สามารถไม่ก็จะน่าจะไม่ได้กันอะ ถ้ามีคนมาทำเกินนะ เพราะว่ามันทำได้ทีละคนเท่านั้นนะครับนอนๆอันนี้ได้เป็นแร่หินฟ้าผมแร่หินฟ้านี่เอาถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเอาไปอัปเกรดอาวุธได้นะเอาให้ขึ้นเป็นแบบอาวุธชั้นเวล2อะไรประมาณนี้ครับ ก็สามารถทำไปนะท่านผู้ชม เราพาไปดูจุดคาบูเลยละกันวันนี้ <laughs> ไหนๆก็พูดมันแล้ว แต่ตอนนี้เราก็ขอฟาร์มก่อนละกัน ตาย นี่ตอนนี้กระเป๋าเต็มครับผู้ชมไป <laughs> ขออนุญาตทิ้งของก่อนขอกระเป๋าเต็มง่ายง่ายก็สามารถเติม donate กระเป๋ากันได้นะครับ ทิ้งเป็นอะไรเดี๋ยว แร่อะไรหนามแดงเนี่ยทิ้งไปเลยครับผมไม่รู้ว่าจะเอาไว้ทำไมนะไปแต่เราระบบการทำงานอะไรนะขุดเหมืองขุดแร่ก็มีเพียงเท่านี้ผมเราไปเจอกันที่จุดสถานที่จุดทำงานจุดต่อไปเลยครับครับผมตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ทำงานขุดหอยเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็วิ่งมาตรงหอยแล้วเราก็กด M เมื่อทำมันผมไม่ต้องไปเสียเวลาซื้ออุปกรณ์ทำงานแล้วนะเราสามารถทำได้เลยผมก็จะมีท่าทางในการเก็บหอยก็เหมือนเก็บปลาทองแล้วก็เหมือนเก็บแมงกะพรุนนั่นแหละท่านผู้ชมดูดิง่ายๆชิวๆครับผมหลอดแท็กดาวก็จะเป็นอย่างนี้นะขุดเหมืองน่าจะหลอดแท็กดาวที่เปลี่ยนอยู่อันเดียวนะอันนี้ก็สามารถทำหนึ่งครั้งก็จะได้หอยบวก1แล้วก็ได้รับ EXP 15บวกก็สามารถใช้ auto click ช่วยในการทำได้เหมือนกันนะครับน้องๆถ้าแอดมินไม่ว่านะ เราก็ต้องรอถามเราก็ต้องทักไปถามแอดมินให้ได้ก่อนว่าใช้ได้หรือเปล่านะถ้าใช้ไม่ได้ก็อย่าไปใช้ผมเสี่ยงต่อการโดนแบนมากๆกันเลยทีเดียวนะครับน้อนๆนี่ทำหอยมันโคตรไวเดี๋ยวดูจะเก็บโคตรไวอ่ะดูท่าทางอ่ะ <laughs> ชอบหน้าท่าทางมาจัดเลยอ่ะเหมือนกระชากวาวเลยใครพูดอะไรอ่ะ ลามกอนาจารนี่ระบบทำงานเก็บหอยก็มีเพียงเท่านี้ผมแล้วไปรีวิวสถานที่ทั่วไปดีกว่าครับเพราะว่าสถานที่ทั่วไปมีอะไรที่น่าสนใจและน่าไปกันบ้างครับผมไปครับผมตอนนี้เราก็สถานที่ครับอาวุธเป็นที่เรียบร้อยนะผู้ชมนี่แล้วเราก็วิ่งกระโดดเข้ามาอย่างนี้เลยนะแล้วเราก็วิ่งดูว่าอันแรกคืออะไรอ๋อนี่ก็จะเป็นตู้ล็อกเกอร์นะกด M ไปแล้วครับ อ๋อแต่เราไม่มีกุญแจนะเราต้องมา craft กุญแจล็อกเกอร์ตรงนี้ก่อนนะครับน้อนๆก็จะใช้แร่ค่าแร่หินเกลือ100และทองแดง85ผมเศษหิน50เศษเพชร40แร่หินดำ25แร่หินแดง35แร่หินฟ้า35แร่เฮมาไท90แล้วก็เงินเขียวจำนวน10,000 บาทเงินแดงจำนวน1,000 บาทโอกาสการตีสำเร็จ50-50ผม ตีติด50ตีแตก50ผมต้องเสี่ยงดวงเอาเองนะครับน้อนๆอันนี้ก็กด M เพื่อดูรายละเอียดการ craft อาวุธผมกด M ไปแล้วครับ ก็จะมีสนับมือ 40% มีดสั้น 35% ไม้เบสบอล 30% ไม้สนุก 25% ไม้กอล์ฟ 20% แล้วก็ปากฉลาม 15% แล้วก็ดาบซามูไร 5% น่าจะเป็นอาวุธที่แรงสุดแล้วนะดาบซามูไรอ่ะใช้แร่หินเกลือตั้ง100เนี่ยท่านผู้ชมดูดิแล้วก็ทองแดง70เศษหิน35เศษเพชร90แร่หินดำ75แร่หินแดง50แร่หินฟ้า85แร่เฮปาไทต์200แล้วก็เงินแดงจำนวน 3,000 บาทเงินเขียวจำนวน 30,000 บาทผมโอกาสการตีสำเร็จเพียง 50% เท่านั้นนะครับน้อนๆน่าจะประมาณ 2-3 4 5 ทีตายผมอันนี้ก็จะเป็นจุด craft ยานะก็ถามนี่ก็ใช้ของ craft ก็ประมาณนี้ตีติด 100% ไม่มีการตีแตกนะครับน้องๆก็สามารถมา craft กันได้นะสามารถ craft ไปขายให้กับพวกที่เล่น story แก๊งอยู่ก็ได้นะครับน้องๆไปแล้วเราไปเจอกันที่จุดสถานที่จุดต่อไปเลยครับตอนนี้เราก็สถานที่ที่จะเข้าไป AFK นะผู้ชมนี่แล้วเราก็กด H เพื่อเข้าไปเลยผมไป นี่ตอนนี้เราก็กำลังทำการ AFK อยู่ครับผมก็จะมีนี่ตรงผมเราก็สามารถวิ่งไปทำได้เมื่อตอนนี้เราก็ AFK อยู่แต่ผมไม่รู้ว่า AFK ไปแล้วจะได้อะไรเหมือนกันนะผู้ชมก็ ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าเรากด H เพื่อออกไปมันก็จะยกเลิกการนับเลยนะเรากด H เพื่อออกแล้วผมจะไม่ AFK นะครับ <laughs> นี่เอานับเหรอวะอ๋อไม่นับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็จะหายไปเองนะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอมันก็หายไปตอนนี้รถก็กำลังทำการรีอยู่นะนี่ไงหายไปแล้วครับท่านผู้ชมแป๊บเดียวเองป่ะแล้วเราไปเจอกันที่สถานที่ต่อไปแล้วครับผมตอนนี้เราก็มาสถานที่ร้านเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือว่าร้านเปลี่ยน skin นั่นเองนะท่านผู้ชมนี่หน้าร้านเปลี่ยน skin ก็จะมีอะไรนะกด M เพื่อเลือกซื้อของแต่งกายนะกด M ไปแล้วครับว่ามีอะไรขายบ้างนะก็จะมีของแต่งกายธรรมดากับชุด donate นะของแต่งกายธรรมดาก็จะแบบพวกหมวกซานต้าหมวกเสือโอ้โหเยอะมากๆมากกว่ามีตั้ง140อันอะโมโนนี่คืออะไรไม่รู้กันอะแล้วก็อะไรนะแว่นดำล้วนนะผมขอซื้อเป็นแว่นดำนะเพราะผมชอบแว่นดำอะเดี๋ยวใส่ให้ดูผมกดเข้าไปในกระเป๋านะผู้ชมอ้าวกระเป๋าเราเต็มนะฮะท่านผู้ชมของเลยไม่เข้าตัวนะเดี๋ยวค่อยซื้อวันหลังแล้วกันผู้ชมไปเดี๋ยวเราเข้าไปเปลี่ยน skin กันแล้วกันกด H เพื่อเข้าไปเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ถึงร้านเปลี่ยน skin เป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็วิ่งเข้ามาตรงนี้ผมนี่ทับ buy ได้เลยนะ นี่ไป BUY เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ใส่เลข skin ที่เราต้องการเป็น skin ที่4นะครับ นี่โคตรเท่โคตรหล่อโคตรตึงโคตรก๊อตโคตรอันตรายท่านผู้ชมเห็นปะ ผ้าปิดปากกุชชี่กระเป๋าเป็ด <laughs> แล้วก็รองเท้าช้างดาวนะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่ได้รับกาชาปองก็สามารถรับได้เทียบมีแล้วนะแล้วผมถามไปก่อนผมยังไม่ได้รับกาชาเลยนะ TW ครับยังไม่ได้เลยครับ ไม่ได้เลย นี่แล้วบอกไอ้มีแล้วอ้าวไม่มีระบบ TW นะแล้วเราต้องทำไงอะ ทับโอนะ เอาเฮ้ย ทับโอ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 ภาษาไทยนี่ทับโอนะนี่เราบอกแล้วว่ายังไม่ได้เลยนะเรารอแอดมินให้กาชาก่อนแป๊บนึงครับแป๊บเดียวกันแหละ โอเคครับผมแอดมินน่าจะไม่อยู่หรือเปล่าเขายังไม่ให้กาชาเลยผู้ชมเราก็รอมาประมาณ10 นาทีแล้วผู้ชมไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราไว้ค่อยเปิดให้เดี๋ยวเราไว้ขอ EP หน้าแล้วเปิดให้ท่านผู้ชมดู EP หน้าครับผมไปแล้วสำหรับนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ